โอเค สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ ก็นี้ก็อยู่กับผมแมทธิวคนเดิมกับเกม Call of Duty Mobile นะครับ โอเค วันนี้วันนี้ผมก็จะมาเล่นปืน เอช วี เค สามสิบ นะ ใช่ ปืนนี้ผมจะแต่งเป็นประมาณนี้นะ Suppressor เพิ่มระยะการยิง โอ ดับเบิลยู ซี ลำกล้องนะ Marksman อันนี้จะยิงได้ไกล ยิงยิงยิงนิ่งมาก แล้วก็เอาเป็นอันนี้ครับ เอ ดี เอส Speed Y วาย เค เอ็ม Combat Stock นะ Grip เอาเป็นอันนี้ครับ Ranger Force Grip นะ กระสุน สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สี่สิบสี่ นัดนะ โอเค ปืนนี้จะ damage จะค่อนข้างเบานิดหน่อยนะ แต่จะเน้นไปที่ความเสถียรและและการยิงยิงเร็วนะ ส่วน map คือมันมีอัปเดตใหม่มานี่ Terminal Terminal จะเล่น Terminal กัน เดี๋ยวเลิกโหมดก่อน Terminal อยู่ไหนนะ เดี๋ยวเครื่องบิน Terminal โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ คือช่วงนี้ผมจะสอบมีทั้งสอบแล้วก็ไปเรียนรอดอครับ วันนี้ก็คือว่างแล้ว ช่วงนี้ก็คือแบบว่าจะกลับมาอัดวิดีโอลง ลงแบบว่าลงช่องตัวเองตามปกตินะ เพราะว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแทบไม่ว่างเลยนะครับ คือคอมในคอมเนี่ยอัดวิดีโอไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ตัดก็มีนะ โอเคมา ผมก็เลยกะว่าจะเล่นเกมโทรศัพท์ก่อน เพราะว่ามันตัดต่อง่ายมันลงง่าย ช่องจะได้ไม่ดูเหมือนตายนะ นี่แบบใหม่นะคุณผู้ชม อัปเดตแบบใหม่เข้ามา Battle Pass ก็เข้ามาใหม่นะ แต่ผมไม่มีตังค์ก็เลยไม่ไม่สนใจเท่าไหร่ ของใน Battle Pass ก็ไม่ค่อยมีอะไรที่ผมรู้สึกว่า เอ่อ น่า แบบว่าไงล่ะ มันแบบว่าไม่ค่อยน่าสนใจสำหรับผมเท่าไหร่นะ ก็แบบว่า แต่มันก็มีปืนปืนหนึ่ง ปืนลูกซองนะ ลูกลูกซองเนี่ย แบบว่ามันมีลูกซองมาใหม่ที่มันเป็นแม็กนะ สามารถยิงแล้วก็ ไอ้นั่นอะยิงเป็นแม็กแล้วมันจะหมดว่ายมันรัวมากครับ มันดีตรงนั้นแหละครับ มันดีตรงที่ว่ามันเป็นแม็กเนี่ยแหละ พอมันเป็นแม็กเนี่ยมันจะได้เปรียบตรงที่เวลา reload อะมัน reload ไวครับ ปืนนี้ แกอย่าหลบอยู่แต่ข้างหลังสิ แตกนะ ผมชอบปืนนี้มากเลยนะ ยิงมันยิงมันยิงนิ่งมากปืนนี้ โอ้ โอ้ ขอบคุณมากที่มันเป็นบอท มาตรงนี้แน่โผล่มา โผล่มา ฉันรู้ว่าแกจะต้องโผล่มานะ ไม่โผล่ก็ไปเองก็ได้ครับ จบ สบายๆไปครับ และประเด็นคือตอนช่วงนี้นี่คอมผมกำลังกะว่าจะเอาอีก ตัวเพิ่มความจำให้มันเข้าไปอีกเทราไบต์เองครับอีกหน่วยหนึ่ง เพราะว่าผมเพิ่งโหลด Call of Duty War Warzone ลงมาในคอมนะ ก็เดี๋ยวก็จะมี cast ลงในช่องด้วย เล่นกับเพื่อนๆน้องๆไม่รู้ว่าจะเล่นได้เปล่าเพราะว่าแต่ละคนไม่ค่อยเล่นเล่นกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะว่าเกม Call of Duty มันภาค Warzone มันใช้สเปคแรงมาหน่อยนะ เล่นชิวๆไป ปืนนี้ถือว่าดีนะเซตที่ผมแต่งมา ผมแนะนำมาปืนพวกนี้เกมเกมแนวนี้ปืนถ้าจะเล่นแบบง่ายๆเอาง่ายๆนะไม่ต้องใส่ scope อะ มันจะยิงสบายมากครับเซตที่ผมแต่งนี้โอ้โหยิงสบายมาก มันเป็นปืนสีทองนี่เพิ่มความเฟี้ยวเข้าไปใหญ่ สบายๆไป อืม ปืนสี่สิบสี่นัดแต่ข้อเสียคือ damage มันนะ damage มันล้วนๆเลยเบามากต่อนัด ต้องมาตรงนี้แน่ ตายไป เออ เรื่องรับความสำคัญ ตายซะ วาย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  หลัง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 อย่าอย่าทำอย่างนี้กับฉัน เพื่อนยิงให้แล้วสวย มันยึด hardpoint ละไป แบบนี้กว้างค่อนข้างกว้างนะมันมีมันมีหลายแบบว่า เป็นแบบมันมีทางเลือกให้เราเล่นหลายหลายจุดมาแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า จะ ค่อนข้างแคบนิดหน่อยก็พวกที่เล่นปืนระยะใกล้แบบ เอส เอ็ม จี กับลูกซองจะได้เปรียบ นะ แต่ถ้าแต่ถ้ามันกว้างๆอย่างเงี้ยพวกที่เล่น เอ อาร์ อะไร แอล เอ็ม จี พวกนี้จะได้เปรียบนะมันก็จะมีทางดัก snipe ก็จะดักประมาณตรงนี้ได้นะ นี่ตรงนี้ก็มีที่ดัก snipe เนี่ยตรงนี้ก็ดัก snipe ได้ ทางยาวเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นถ้าไอ้นั่นมันคนจริงแล้วมันใช้ snipe นะว่าทำไมผมยิงไม่โดนเลย โอเคผมลืมบอกไปว่าผมนิ้วมีแผลด้วยก็อาจจะเล่นกากลงไปนิดหน่อยนะ เพราะว่าเวลาดึงดึงอะไรลงตัวบังคับตัวละครอะไรอย่างงี้ก็อาจจะคุมปืนไม่ค่อยอยู่นะ มีแผลมีดบาดไม่เป็นไรมากหรอกแต่มัน จะกดไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ โอ้โห ก็ถือว่าชิวๆไปนะปืนนี้ อีกสักแมตช์หนึ่งนะ เวลาผมเล่น test อะไรพวกปืนนี้คุณผู้ชมดูเนี่ยผมต้องเล่นสักสองแมตช์ โอเคเดี๋ยวตัดไปอีกแมตช์หนึ่งเลยแล้วกันนะครับ โอเค แมตช์ที่สองครับ มา น่าจะเจอคนจริงมั้งตานี้ ไม่แน่นอนอะเราไม่รู้ว่ามันใส่อะไร เอ้ย ตอนนี้ผมก็อาจจะเล่นกากลงนิดหน่อย เพราะว่าโทรศัพท์ผมก็เริ่มไม่ไหวแล้ว โทรศัพท์ของผมนะไม่ค่อยลื่น เล่นเกมนี้ ผมบอกเลย อืมอืมอืม โอเค เริ่ม เนี่ยมันจะมีช่วงแบบแรกๆเนี่ยกระตุกแล้วเนี่ย โทรศัพท์ผม เอานี่ไป pro player ชอบใช่ไหม นี่ครับ นี่คือสิ่งที่สแปม นี่ครับ คือการดัก นี่เขาเรียกว่าการดักฮะ ไม่ต้องให้มันตั้งตัวนะ ปืนฉันนิ่งกว่าเพื่อน นิ้วเป็นแผลนี้บางครั้งก็อาจจะกดวืดๆหน่อย มันเจ็บ เฮ้อโดนหลังเข้า โอเค มันก็พยายามจะสปามมอนสนอนคอกเหมือนกันนะ จากสภาพ การสแปมคือสิ่งที่ดี พวกเราต้องการ ตายซะ hardpoint ไปอยู่ตรงนู้นแล้วเพื่อน เจ็บ เอาผมลากไม่ค่อยโดนเลย เอ้ย เจ็บนิ้ว เล่นได้อยู่ แต่ยังพอเล่นได้อยู่นะ อ่า กันหลังอย่างเดียวตอนนี้ มีคนใช้ลูกโม่ด้วย โอเค โอ้เฮือยิงไม่ตาย เพื่อมาช่วยกัน โอ้โห ปืนนี้ โดนยึดละ โอ้เพื่อนเรา ยึดได้ทีหนึ่งแก แก แกเอาคืนไม่ได้เหรอฮะ เห็นเลเซอร์น่ะ นี่คือสิ่งที่ผมจะทำครับ อืม อืม ปลาฮะ ปลาล่าปลาล่า นี่คือสิ่งที่เรียกว่าสแปมนะ มันอยู่ข้างใน ไม่ไม่หวานไม่ตายได้ยังไง แปลกประหลาด ปืนมันจ่าย damage ไม่ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ คือต้องจี่ให้ตายจริงๆปืนนี้ ผมจึงแบบว่าชอบใช้พวกปืน damage ที่เยอะๆ ไม่ตายกะ น้ำบอดโชคดีไป แต่มันก็ต้องจำเป็นที่จะต้องปั๊มนะ ถ้าเราอยากได้แพลตินัมก็ต้องทำก็ต้องปั๊มลายนี้ ตายซะ อ้อมไปฝั่งหนึ่งมั้ง ว่าละ ตายไป มาเรื่อยๆ มันต้องมีพวกสแปม Molotov ฉันเชื่อมั่นมันมันหลบอยู่ข้างหลัง หัวเขา โอ้เพื่อนเราใช้อะไรเลเตอร์นะ นัดเดียวลูกโม่นัดเดียวนะ โอ้ยิงคุมยากจริงๆเวลามันยิงไกลๆเวลามันอยู่ไกลๆนี่ต้อง ทีนัดเอา ทีทีละชุดนะ มันยิงเป็นนัดไปได้นี่หมดนี้ เข้มกันไป เอาแต้มเอาแต้มเอาแต้มเพื่อน สิบแปดวิได้กำไรละ มาละ โอ้ยทะลุสองตัวตาสุดท้าย ว้าว เป็นช็อตที่แบบว่าตรงจังหวะพอดี มันวิ่งกันมา โอ้โห วิ่งกันมาพอดี ปืนยิงไป โป๊ะอีกตัวหนึ่ง ตึกตึก <laughs> สวยมากครับ ว้าว ถือว่าดีนะ สบายสบายปืนนี้ใช้ได้นะ โอเค โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ ถือว่าเล่นได้เต็มอิ่มเต็มคลิปนะ โอเคครับ เจอกันครับ บาย